ก็ทำตามอาจารย์ที่อาจารย์สอนให้ พยายามรู้ธาตุสองรู้ตัวที่สองให้ เวลามองอะไรไปข้างนอกเนี่ยก็ จะแบบมองแบบไม่โฟกัสแล้วมันก็จะแบบมองเห็นมันว่างๆโล่งๆแล้วมันก็ไม่ปรุงแต่งมันก็จะมองแค่แบบเห็นอะไรมันก็เป็นแบบนั้น อย่างนี้ถูกไหมอาจารย์
เออเอออืม ถูกถูกครับแล้วไอ้แล้วผลจากนั้นผลต่อจากนั้นเป็นยังไงบ้างครับผลต่อจากนั้นหลังจากมองอย่างนั้นแล้วเนี่ย
อ๋อ มองแล้วก็จะส่วนมากก็จะนิ่งเพราะว่าทำ อาชีพขับรถส่งอาหารอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
มันก็จะอยู่กับถนนเยอะ
ครับ
ส่วนมากก็จะอย่างเงี้ยบางทีมองแต่เสือมันก็จะนิ่ง
อืม
จะอาการแบบจะนิ่งๆเฉยๆบางทีก็นิ่งมากมันนิ่งจนแบบ มันเยอะ แล้วก็ ช่วงนี้ทำอะไรมันก็จะ รู้ตัวไปหมดเวลาหยิบจับหรือว่า กินข้าวอะไรพวกนี้มันจะเห็นตัวเราเนี่ยทำงานจะหยิบจะจับอะไรมันก็ จะรู้เองโดยแบบไม่ได้ตั้งใจละ
อืม ดีดีมากเลยครับดีมาก
ใช้ได้แล้วใช่ไหมอาจารย์แต่ว่า
ใช่ คือ เออเออก็เท่าที่ฟังดูว่าใช้ได้นะ
ต้องพัฒนาไปอีก
ใช้ได้ครับ
ค่ะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยฝึกมาตั้ง3
แล้ว
ปีที่เมื่อก่อนเราก็อยู่แค่รู้หนึ่งนะทำอะไรแบบมันก็รู้มั่งหลงมั่งอะไรแบบมันไม่ได้ความก้าวหน้าอะไรอย่างคือปัญญามันก็ไม่เกิด แต่ว่ามาฝึกรู้สองรู้สึกมันจะปัญญามันจะเริ่มเกิดจะเริ่มเห็นธรรมสองฝั่งอะไรประมาณนี้
อืม อืมอืมเท่าที่ฟังดูนะพี่ถ้าเกิดพี่ตอบได้อย่างนี้ก็แสดงว่าใช่เนาะ เพราะว่าพี่แสดงว่าพี่ดูผมหลายคลิปมากเลยใช่ไหมเพราะว่าผมจะมี
อ๋อหลายเยอะเยอะเลย
แสดงว่ามันซึมเข้าไปแล้วล่ะเนาะเพราะว่าแต่ละคลิปมันก็จะมี
ค่ะค่อยๆค่อยๆใช่แต่ใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยได้มันจะ
เออ ครับ
ค่อยๆ คิดโน้นนิดคิดนิดหน่อยแบบคำพูดต่อกันคือภาษานี่ก็สำคัญ
อืมอืม ครับ
ของรู้อยู่บางคนก็ไม่กล้าฟัง
ไม่ผมถามหน่อยนะเดี๋ยวผมจะตอบทีละข้อนะไอ้คำว่าหลงรู้อะเนาะหลงรู้อะเดี๋ยวผมจะตอบคำว่าหลงรู้ก่อนนะ
แต่ของ ค่ะ
รู้รู้รู้เนี่ยไอ้คำว่ารู้เนี่ยคือพุทธะนะ
ค่ะ
พุทธะ
ค่ะ
แล้วไอ้คำว่าหลงรู้นะหลงพุทธะเนี่ยมันถูกเหรอพระพุทธเจ้าอะพระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะ
ก็ อืม
มันจะถูกได้ไงอะ
ค่ะ ค่ะ
พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นศาสดานะถ้าบอกว่าหลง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 ตรงเนี้ยแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็เท่ากับว่าพระพุทธเจ้าด้วยนะ
ถ้า
ถูกไหม
ค่ะค่ะ
มันจะไปหลงได้ยังไงอ่ะ รู้มันมีสองรู้ไงที่เขาบอกหลงรู้อะมันรู้หนึ่งของผมมันรู้สอง
ค่ะ
มันคนละรู้กันเขายังไม่รู้จักเลย
ค่ะ
รู้สองเขาไม่รู้จักหรอก
อืมใช่ค่ะ
ถ้าเขารู้จักเนี่ยเขาไม่กล้าพูดอย่างนี้หรอกนะ
ค่ะ
ธรรมะเขาไม่ธรรมะของเขายังไม่ถึงของผมไงเขาแค่ของเขาแค่รู้หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่เขาแค่นั้นเพราะพอพี่มาฟังของอาจารย์ปุ๊บมันก็เปลี่ยนไปเลย
อืม
ฟังของเขายังไงแบบมันก็อยู่รู้หนึ่งยังไงมันก็
มาธรรมะมันเหมือนใช่เลยไงคือคนเนี่ยยังไม่เจอธรรมะที่แท้จริงอ่ะก็ฟังน่ะก็ฟังไม่ออกหรอกว่ามันของจริงของปลอมมันต้องเจอของจริงก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดไม่เจอของจริงนะคุณยังไงคุณแยกแยะไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ
แล้วคนเนี้ยผมนึกถึงพระพุทธเจ้าองค์เดียวตอนเนี้ย ทำยังไงที่ว่าจะสืบเจตนารมณ์ของท่านเนี่ยคำสอนท่านเอามาสอนเพื่อจะได้รวดเร็ว
อาจารย์บอกว่าถ้าไม่เข้าถึงรู้สอง ไม่มีทางจะไปถึงนิพพานได้มันก็จริงนะเพราะมันไม่มีปัญญาถ้าเราอยู่ตรงหนึ่ง
ถูกถูก ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถ้าไก่ไม่เจอรู้สองเนี่ยยากมาก นะเพราะรู้สองเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทรงพบไง ถ้าเกิดไม่มีพระพุทธเจ้านะไอ้รู้สองเนี่ยผมก็ไม่รู้จักนะมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่ท่านเนี่ยองค์แรก
ค่ะ
ที่ท่านเจอ ไอ้รู้สองเนี่ยที่จริงรู้สองมันคือนิพพานนั่นแหละแต่ผมไม่อยากจะสื่ออย่างนั้นไงเพราะมีคนจะโจมตีเยอะมีคนโจมตีเยอะผมก็เลยเอาภาษาอะไรที่มันเลี่ยงๆดีกว่านะไม่อยากให้
ค่ะ
เขาเป็นกรรมอะเนาะเขาไม่รู้จักเราไงเดี๋ยวจะเป็นกรรมเปล่าๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์แล้วอีกอย่างจะถามว่าเขาที่เขาบอกว่า อย่าไปอยู่ว่างๆมันหลงนะอย่าอยู่ว่างๆนะมันหลงก็จะพูดอย่างเงี้ย
เอาแล้วผม
จะขู่พวก
เอาอย่างนี้ผมถามหน่อยนิพพานมันแปลว่าอะไรล่ะนิพพานอ่ะ
เขาก็ไม่ได้พูดคำนี้เขาจะพูดว่าปรมัตถ์แต่ว่ามันก็บรรลุสอบแต่ว่าศัพท์มันไม่เหมือนกันแต่เขาก็
คือนิพพานอ่ะเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะพี่จะได้เคลียร์
ว่า
ว่างเนี่ยมันมีสองแบบ รู้มันก็มีสองแบบถูกไหมตะกี้ผมอธิบายแล้วรู้หนึ่งกับรู้สอง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวว่างว่างนี่ก็สงมีสองแบบ
อ๋อ อ๋อ
มันมีว่างแบบรู้หนึ่งกับว่างแบบรู้สองอ่ะ ว่างแบบรู้หนึ่งเนี่ยก็คือมีตัวเราอ่ะเป็นผู้ไปรู้ความว่างเป็นว่างแบบ
ค่ะ อ๋อ
เป็นว่างแบบรู้หนึ่งเนี่ยแต่ว่างรู้สองนี่คือนิพพาน
ค่ะ
นิพพานมันแปลว่าความว่างเหมือนกันมันว่างจากตัวตนไหนตัวรู้สองเนี่ยตัวตนก็หายด้วย
ค่ะ
แต่ว่างแบบไอ้รู้หนึ่งเนี่ยตัวตนไม่หายเพราะมันมีผู้ไปกระทำไง
ค่ะ
นะผู้ไปกระทำก็เลยไม่จบไงไม่จบ
อืม
รู้สองเนี่ยจะจบนะเป็นรู้นิพพาน
อ๋อเขา
ไอ้เขาพูดอะมันพูดไอ้เขาพูดอะมันพูดแค่ถูกแค่ส่วนเดียวอะนะถูกส่วนเดียวไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้ว่างๆไอ้ที่เขาพูดอะเป็นว่างแบบเขาเรียกว่าวิญญาณขันธ์นะเป็นว่างรู้หนึ่งอะ
เขาจะพูด ค่ะ อ๋อ
ว่างแบบรู้หนึ่งอันนี้เขาพูดไม่ผิดหรอก นะแต่ว่าไอ้เขาไปเหมารวมไงเพราะมันมีว่างแบบรู้สองก็มีนะ
ค่ะ
ว่างแบบรู้สองก็คือว่างแบบนิพพานอ่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดคุณ
ค่ะ
ไม่ว่างแล้วคุณจะนิพพานยังไงผมถามหน่อยเพราะว่านิพพานแปลว่าว่างจากตัวตนไง มันก็ต้องมีความว่างถูกไหม จะไปเหมารวมไม่ได้หรอก
ค่ะ แต่เขาจะพูดอย่างเงี้ยแล้ว คนอื่น เขาก็กลัว
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่างมันมีสองแบบว่างมีสองแบบ
เขา ค่ะ
ว่างมีสองแบบรู้ก็มีสองรู้นะ
คลิปของอาจารย์เนี่ยมาเพื่อนส่งมาให้ก็ลงไปฟังอุ้ยนี่มันใช่เลยนะเนี่ย อาจารย์แล้วเด็กเขาบอกว่ามันเป็นสมมุติล่ะ มันสมมุติเพราะขันเป็นหน้าที่ของขันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดแล้ว
เวลาไปเสพ ไม่เขา
ก็ใช่ไงผมว่าเข้าใจผิดไง
เขาจะ อ่า
มันขันเนี่ยขันจริงผมไม่เถียงหรอก
เขาจะอ้าง
แต่ขันเนี่ยก็คุณอยู่แค่ไอ้ฝั่งขันไง คุณไม่ได้อยู่ฝั่งรู้สองอ่ะรู้สองมันไม่มีขันนะรู้สองเนี่ย ก็คุณยังอยู่ฝั่งขันอยู่ก็ปรุงแต่งอยู่อ่ะมันก็ถูกแล้วนี่
ค่ะ
แต่ไอ้ฝั่งรู้สองมันไม่มีการปรุงแต่งนะมันเป็นความว่าง มันเป็นความว่างเป็นความสะอาด
ค่ะ
ไอ้ฝั่งรู้หนึ่งอ่ะมันยังปรุงแต่งอยู่นะมันก็อยู่ฝั่งปรุงแต่งอยู่อ่ะ ไอ้ฝั่งรู้สองเนี่ยมันไม่ปรุงแต่งแล้วนะ
ค่ะ
มันเป็นความ
ค่ะมันจะใจ
รู้ที่มันไม่ปรุงแต่ง มันไม่อาศัยไอ้พวกสังขารพวก สุขทุกข์อะไรมันอยู่เหนือพวกนี้แล้วนะมันไม่ปรุงแต่งไง ถ้าคนจะไป
อาจารย์ก็รู้จัก
ถ้าเกิดคนเจอตรงนี้มันจะไม่สงสัยหรอกนะมันจะเข้าใจว่าไอ้ฝั่งอีกฝั่งนึงอ่ะมันฝั่งปรุงแต่งซึ่งปุถุชนมันก็ปรุงแต่งกันเนี่ยแล้วเราจะไปแตกต่างกับปุถุชนยังไง
อาจารย์ อ่า
เราจะเป็นอริยชนได้ยังไงเมื่อยังปรุงแต่งอยู่
ใช่
ความโลภเนี่ยมันเป็นของหยาบมากนะคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยไอ้ความโลภเนี่ยเขาจะมากำจัดได้ตัวแรกเลย เพราะว่าเขาจะให้ทานไง ผมถามหน่อยโลภโกรธหลงอ่ะไอ้ไหนตัวไหนกำจัดง่ายสุดโลภโกรธหลงอ่ะ
ค่ะ
ตัวโลภเนี่ยกำจัดง่ายสุด
โลภ
โกรธนี่ยากนะ
หลงนี่ยาก
โกรธนี่ยากนะอนาคามีนะ
อ่า ค่ะ
ไอ้โลภเนี่ยปุถุชนเขาก็กำจัดได้นะโลภนะ
อ่า ค่ะ
แต่โกรธกับโกรธกามอะไรพวกเนี้ยโอ้ยปุถุชนกำจัดยาก แต่โลภเนี่ยมันง่ายนะเห็นคนบริจาคเงินแม้เป็น10
ค่ะ
ล้าน20 ล้านทำไมเขาทำได้อะ มันง่าย
อืม
แค่คุณให้ทานเนี่ยมันก็ความโลภก็หมดแล้ว
อ่าใช่
โลภเนี่ยเป็นตัวกำจัดง่ายที่สุดแล้วมันเป็นกิเลสที่หยาบที่สุดไงเพราะมันถึงกำจัดง่ายไงเพราะมันกิเลสหยาบ
ค่ะ ค่ะ
คนนี้นะยังโลภอยู่เนี่ยโหกิเลสมันหยาบมากนะแค่ความโลภคุณยังสละไม่ได้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมเกิดตายมาเยอะนะผมต้องมีญาติพี่น้องที่ตกค้างในวัฏสงสารเนี่ยผมต้องเอาไปด้วยเนาะ
ค่ะ
นะถ้าเกิดว่าเราไม่สอนเขาเลยเขาก็ต้องวนเวียน เวียนว่ายตายเกิดอีกนานเลยไม่รู้จะเจอพระพุทธเจ้าองค์ไหน
ใช่ค่ะถ้าไม่ได้ธาตุรู้ธาตุสองนี่มันก็จบแล้วมันไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ถึงจะเป็นร้อยปีพันปีล้านปีมันไปไม่ได้จริงๆไอ้ที่
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย
ประสบมาแล้วมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเจอรู้สองเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจจะเนี่ยตัวรู้สองมันจะเกิดปัญญาด้วยแล้วมันจะไปได้เรื่อยๆถ้าแบบอยู่ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้นะมันก็มันทื่อๆปัญญามันก็ไม่มีทั้งที่
อืม มันเวียนมันวนมัน
ฟังมันก็รู้แต่มันไม่บ้ามันไม่ได้
เออ มันเวียนเวียนนะคุณปฏิบัติ20 ปี30 ปีก็เท่าเดิมเท่าเก่า
ค่ะค่ะเท่าเดิม
นะ เออเพราะผมเป็นมาแล้ว
อาจารย์จะถามปัญหาอีกอันแล้วก็เวลาไอ้ กายสัมผัสสมมติว่าเราคันปุ๊บแล้วก็ มันก็ว่างๆเริ่มต้นมันว่างก่อนเวลามือไปเกาปุ๊บ มันก็จะแบบมันก็มีอะไรในใจ
อืม
เวลาเรามือออกปุ๊บมันก็แบบว่างเหมือนเดิม
อืม
ตอนที่เข้าไป
อืม
ตรงเนี้ยมันจะแบบไม่ว่างแล้วไอ้ที่เราไอ้สัมผัสนะ
อืมอืม
พอ เราเอาออกปุ๊บ มันก็จะโล่งมันจะว่างอีกครั้งถูกไหมคะอาจารย์
เออไม่ถูกนะไม่ถูก
ไม่ถูกแล้วอาจารย์อธิบาย
คือพี่นะพี่เนื่องจากว่าพี่อยู่กับธาตุรู้เป็นแล้วใช่ไหม พี่อยู่กับธาตุรู้เป็นแล้วเนี่ยพี่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่อย่าไปอยู่ไอ้สิ่งที่ถูกรู้สิเพราะไอ้ตัวนั้นคือรู้หนึ่งนะวิญญาณขันธ์นะ
อ๋อ อารมณ์
พี่ต้องยืนพื้นนะยืนพื้นไอ้ธาตุรู้ตัวนี้ คือธาตุรู้ปกติมันรู้ตลอดนะ
ค่ะ
แต่พี่อาจจะเพราะแต่ว่าเนื่องจากมันมีวิญญาณขันธ์รู้ซ้อนไง
ค่ะ
ตอนที่ตอนที่ไม่มีภาษากระทบเนี่ยไอ้ธาตุรู้มันทำงานเด่นเพราะว่าไม่มีการกระทบ
ค่ะ
ไม่มีวิญญาณขันธ์น่ะ
ค่ะ
ผมจะเปรียบเทียบเหมือนไอ้ท้องฟ้าปกติท้องฟ้ากับเมฆเนี่ยนะ
ค่ะ
ปกติไอ้ตอนท้องฟ้ายังไม่มีเมฆอะท้องฟ้าจะเป็นท้องฟ้าว่างเปล่าถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกค่ะ
แล้วผมถามหน่อยเวลาเมฆมันเข้ามาเนี่ยท้องฟ้ามันยังอยู่ที่เดิมไหมหรือว่าท้องฟ้ามันหายไปแล้ว
ท้องฟ้าที่เดิม
ก็เหมือนกันพี่ต้องอยู่กับธาตุรู้ที่เดิมไง
เพราะอ๋อ
ไอ้เมฆมันจะมา
อ๋อที่เดิมค่ะ
พี่จะมีอาการคันอะไรเนี่ยพี่ก็ต้องอยู่ที่ธาตุรู้ที่เดิม
อ๋อ
นะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
พี่อันนี้เป็นขั้
แค่
นต่อไปไงของพี่อะที่ต้องสังเกตตรงนี้จะคันก็คันไปแล้วแต่เราก็รู้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวคันก็คือไอ้ตัวคัน
อ๋อ เกาก็เกาไป
เออเกาก็เกาไปแต่ว่าอย่าพุ่งจิตไปที่
แต่ไม่ต้องไปสน
คือพี่ต้องไม่โฟกัสมันพี่ไม่โฟกัสเหมือนพี่มองไม่โฟกัสอ่ะแบบเดียวกัน
อ๋อตรงนั้น อ๋อ เข้าใจละอ่ะ
เท่านั้นเองพี่อย่าไปโฟกัส
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเราไม่ต้องไปยุ่ง
พี่อย่าไปโฟกัสทุกเรื่องหกผมสอนนะไอ้ประตูที่มันจะกระทบมันมีหมดหกประตู
ค่ะ
ของพี่อะของพี่อะตาเนี่ยพี่เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าพี่มองไม่โฟกัสถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าหูอ่ะตอนนี้จะมีหูจมูกลิ้นกายและไอ้ตัวใจถูกไหม
ค่ะค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ย
ค่ะ
ไอ้ที่บอกพี่บอกคันก็คือฝั่งกายถูกไหมกายมันคันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันจะมีตัวรับรู้อยู่ที่ว่ามันมีอาการแสบๆคันๆอะไรเงี้ยใช่ไหมไอ้นี่ก็ฝั่งมโน มันมีกายแล้วก็มโนพร้อมกันอย่างเงี้ยพี่ก็ไปโฟกัสไง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่โฟกัสปุ๊บพี่ก็อยู่กับธาตุรู้อยู่กับรู้สองอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ เข้าใจ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
อย่าไปโฟกัสมัน
เนี่ยคือเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ใช่
แค่รู้รับรู้
เออแค่ไอ้ธาตุรู้อะหรือรู้สองเป็น background นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ไปโฟกัสนะอันตรายมากอันตรายตรงไหนใช่ไหมคือตอนที่พี่เจ็บป่วยหรืออะไรป่วยมันมากไงพี่จะไปยุ่งไง
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดมันเกิดมันจะเกิดกว่าพี่รู้จักคำว่าเวทนาใช่ไหม
อ๋อจะไปยุ่ง
เวทนา
อะค่ะ
ความเจ็บป่วยความอะไรเป็นเวทนาใช่ไหมมัน ถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยถ้าเกิดพี่อยู่รู้สองเนี่ยไม่ชำนาญนะพี่จะไปโฟกัสไง จะไปโฟกัสเวทนาสมมติว่าพี่เจ็บป่วยอะไรสักอย่างเนี่ยนะอาจจะเป็นโควิดเลยแล้วปวดหัวหรือตัวร้อนเนี่ยถ้าพี่ไปโฟกัสเขาเมื่อไหร่นะนั่นอาจจะไปรู้หนึ่งทันทีเลย
ค่ะ อ๋อ
นะ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
พี่ต้องไปโฟกัสเพราะว่ามันจะทรมานเนาะอย่าไปโฟกัสเขา
นี่ตัวเองอยู่รู้สองด้วย
เพราะว่าไอ้ตัว
อ๋อ ก็เลย
รู้หนึ่งกับรู้สองมันแยกกันอยู่แล้วพี่อย่าเอาไปรวมกันนะเท่านั้นเองอย่าไปรวมกัน
อืม ค่ะ อ๋อเข้าใจเข้าใจอาจารย์
ชัดไหม
เข้าใจเข้าชัดค่ะ
เออนี่แหละ พี่ต้อง
หูก็ลักษณะเหมือนเสียงก็เหมือนกันนะคะอาจารย์
เหมือนกันหมดพี่อย่าไปโฟกัสทุกเรื่องนะมันอายตนะมันมีหมดหกทาง
เออ เออ
นะ
ค่ะ
มีทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจนะ
ค่ะ
ใจเนี่ยคือมโนขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่โฟกัส ไอ้ตัวยากที่สุดคือตัวมโนเนี่ยแหละตัวยาก
ค่ะ
บางทีมันจะมีปรุงอารมณ์อารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อะไรไอ้พวกเนี้ยแล้วเราไม่เท่าไงไม่เท่าทันมัน อารมณ์หงุดหงิดอะไรเงี้ย
ไม่เท่า อ๋อ
พี่ต้องทำตัวเหมือน
ถ้าไม่เท่าทันแล้วก็
พี่ต้องทำตัวเหมือนไอ้เออพี่ต้องทำตัวเหมือนไอ้ที่ผมจะเปรียบเทียบว่าคือกล้อง
เข้าไปกับมัน
กล้องไอ้อะไรนะกล้องวงจรปิดอ่ะกล้องวงจรปิดมันจะไม่ยุ่งอะไรกับไม่ยุ่งอะไรไงมันแต่มันรับรู้ได้แต่มันไม่ยุ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ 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 อืมเข้าใจละ
แล้วพี่
เดี๋ยวต้องไปทำตรงนี้
เออพี่จะพัฒนาเนาะพัฒนาขึ้นเยอะเลยถ้าเกิดพี่ทำได้ทุกช่องทางเนาะ
ต้องไปฝึกตรงนี้ ทำแบบที่อาจารย์บอกค่ะ
เออไม่โฟกัสนะไม่โฟกัสทุกเรื่อง
ค่ะ
นะไอ้คำว่าไม่โฟเออ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
ไอ้คำว่าไม่โฟกัสมันคือสักแต่ว่านั่นแหละเนาะภาษาที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับท่านพาหิยะถ้าเธอมองก็สักแต่ว่ามองถ้าเธอฟังก็สักแต่ว่าฟังนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเธอดม
มีขนาดเข้าใจแล้วพอมาฟังอาจารย์ปุ๊บมันจะเปลี่ยนความรู้สึก
เออ อืมอืมมันพลิกแหละจิตพลิกเลย
ค่ะค่ะ ถ้าฟังคนฟังแบบ ที่เราฟัง มันก็อีกอย่างพอฟัง โดยตรงจากอาจารย์มันจะเข้าใจอีกอย่าง มันจะชัดขึ้น
มันที่มันชัดเพราะอะไรผมส่งพลังไปให้นะเพราะพี่ได้รับพลังผมด้วย
อ๋อขอบคุณค่ะอาจารย์
พี่เห็นพลังผมมันจะทำให้พี่เห็นชัดเพราะว่ามันเป็นความว่างเป็นธาตุนะธาตุรู้
ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยนะคนที่มาคุยกับผมอ่ะก็จะรับตรงนี้ไป
ค่ะ
พอรับปุ๊บมันก็จะเห็นเลยไงมันจะเห็นมันอยู่ในสภาวะเดียวกันน่ะ
ค่ะ
นะสภาวะเดียวกันก็เลยเห็นไงเห็นอ๋อสภาวะมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
บางทีพี่เป็นโดยพี่เป็นแบบผมพูดปุ๊บพี่ก็รู้สึกได้เลยไงว่าเออเป็นสภาวะแบบนี้เลยอะไรเงี้ยมันชัดเลยไง
ค่ะ อืมเข้าใจแล้วว่าแบบมันชัดแล้วมันจะแบบ คิดมันจะเห็นภาพชัดเจนขึ้น
ถูกถูกนี่แหละ
เข้าใจเลยเข้าใจลงใจ
อืม
อาจารย์แล้วอีกอย่าง เพื่อนถ้าเขาแบบ เขาพยายามจะเข้ารู้สองเขาเข้าไม่ได้สักทีอาจารย์ช่วยเขาได้ไหม
ที่จริงไอ้รู้สองเนี่ยนะผมพูดตามตรงมันไม่มีการเข้าไม่มีการออกเดี๋ยวผมอธิบายให้ชัดแล้วกัน
อ๋อไม่ไม่ ใช่แต่ว่าเขาพยายามแบบ
ไอ้การพยายามเนี่ยไอ้การพยายามมันไม่ใช่นะไม่ใช่
บอกยังไงก็ไม่ บอก
ไอ้การ รู้สองเนี่ยมันรู้สองที่จริงมันไม่มีการกระทำใดๆนะรู้สองนะ ต้องบอกไปก่อนไม่มีการกระทำมันเหมือน
ค่ะ ค่ะ ไม่มี
ไอ้การ
แต่เขาไม่เข้าใจไง
ใช่เขาไม่เข้าใจมันต้องคือต้องอธิบายให้เข้าใจมันถึง จะเห็นได้ อยู่ๆเนี่ยจะไปตั้งใจ
ถ้าเข้าใจก็ง่ายนิดเดียวนะอาจารย์ถ้ายังเนี่ยมันยาก พอเข้าใจเข้าแล้ว
มันไม่ยากมันไม่ยากหรอกมันเป็นความเข้าใจถ้าเข้าใจถ้าผมอธิบายเขาถ้าเขาเข้าใจก็เข้าใจไปเลย
ค่ะ อืมเดี๋ยวบอกให้เขาโทรหาอาจารย์
เดี๋ยวจะวันไหนอะ
เดี๋ยวถามว่าเขาไม่ค่อยกล้าบอกเขาสภาวะไม่ดีเขาเลยไม่ค่อยกล้าถามหาไม่กล้าโทรหาอาจารย์
ไม่ที่ จริงนะผมพูดตามตรงไอ้คนสภาวะไม่ดีเนี่ยควรจะถามเพราะว่ามันจะ
ใช่ควรจะ
ได้เร็วไอ้คนสภาวะดีแล้วอะ
เพราะเสียงอาจารย์เนี่ยอาจจะไปกระแทกได้ใช่
ไอ้สภาวะดีแล้วเนี่ยมันจะถามเพื่ออะไรมันรู้แล้วอะไอ้คนไม่รู้อะควรจะถามไอ้คนไม่รู้เนี่ยควรจะถามอย่างมากเลยไอ้คนรู้แล้วมันไม่จำเป็นแล้วเพราะมันรู้แล้วเนี่ย ใช่ไหม
อืม
จะถามเพื่ออะไรอะ
ค่ะ
มันก็รู้แล้วอะ ไอ้คนไม่รู้เนี่ยต้องถามเพราะว่าจะได้รู้ไงจะได้รู้ตามเขา
ใช่รู้ตามแล้วคือเสียงอาจารย์เนี่ยอาจจะเข้าไป คลิกอะไรสักอย่างเขาอาจจะรู้ขึ้นมาทันทีก็ได้
อืม
อยากว่าลองถามเขาดู
เอ้ยเดี๋ยวผม
ไม่อย่างนี้อาจารย์
ขอเสริมคือผมขอเสริมอย่างนี้นะไอ้ธาตุรู้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นลักษณะของการไปค้นหาหรืออะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ใช่นะไม่ใช่ตามที่หลายๆคนเข้า
คน
ใจผิด
อ่าค่ะ
มันเป็นลักษณะของรู้รู้เลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าคุณต้องไปค้นหาเพราะว่าไอ้ธาตุรู้เขารู้อยู่ของเขาอยู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะ
เออมันมีความเข้าใจผิดกันนะต้องไปค้นต้องไปหาทุกยิ่งค้นยิ่งไม่เจอหรอกไอ้พวกเนี้ย เพราะเขาหน้าที่ของธาตุรู้เขารู้อยู่แล้วไงแบบฟังปุ๊บก็รู้ปั๊บอย่างเงี้ยเนี่ยธาตุรู้ทำหน้าที่อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ไปค้นหาอีกทีว่าเออมันอยู่ไหนอะไรไม่ใช่
ค่ะ
ของคุณอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย จังหวัดภาคอีสานป่ะ
อ๋อนี่อยู่ออสเตรเลียค่ะ
อ๋ออยู่ออสเตรเลีย เหรอโอ้อยู่ไกลเนาะ
ค่ะ ง่ายแล้วก็แบบ ไม่ต้องเสียเวลาเยอะเหมือนกับต้องไปเดินจงกรมนั่งสมาธิ
ไม่พวกนี้มันเกี่ยวกับความเข้าใจเนาะถ้าคุณเข้าใจพระพุทธเจ้าท่านตัดแต่ละองค์แต่ละท่านน่ะ
ค่ะ
มันแวบเดียวเองแป๊บเดียวก็อรหันต์กันเลยนะ ท่านตัดเนี่ยเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจนะ
ค่ะ
ท่านพูดให้เกิดปัญญาไงว่าไอ้รู้สองอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองชี้ให้รู้สองว่าเออรู้สองคุณจะอยู่ยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะจะเจอไอ้รู้สองได้ยังไงเนี่ยท่านสอนทางหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ของคุณก็ของคุณฟังแล้วก็พัฒนาขึ้นใช่ไหมเข้าใจมากขึ้นใช่ไหม
ค่ะเข้าใจมากขึ้นอ่ะ
เออดีดีจะได้พัฒนาต่อที่จริงเนี่ยผมดูแล้ว
สองเดือน ค่ะ
มันถามไม่กี่คำถามหรอกอนาคตจะไม่มีคำถามแล้วนะ เพราะถ้าเกิดเจอธาตุรู้มันพัฒนาอย่างเดียวแหละเนาะมันถามไม่กี่ประโยคหรอก
ค่ะ
แล้วก็ไปทำต่อ
ค่ะมันจะค่ะมันจะเริ่มมีปัญญาขึ้นมาเอง
นะ ใช่ใช่
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โอเค